ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะเช้าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชลวิทย์เจียนจิตนะคะท่านคณบดีคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พูดมาแบบนี้เนี่ย พูดถึงบอกว่ามาคุยกับอาจารย์ด้านสังคมศาสตร์ก็คงต้องบอกว่าอยากคุยเพื่อให้เกิดข้อคิดที่จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมปัจจุบันนี้ได้นะคะอาจารย์เนื่องจากว่าตอนนี้เปิดเทอมแล้วเริ่มเปิดเทอมหลายโรงเรียนบางโรงเรียนก็ต้องเลื่อนการเปิดเทอมออกไปคือสถานการณ์ความตึงเครียดมันกลับมาดูมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ มัน มันเริ่มมาหกเดือนเนี่ย
ค่ะ
ขณะนี้มันก็เริ่มถึงจุดที่ ถ้าใช้คำว่าแตกหักก็ก็ก็ดูจะ
ก็ใกล้จะถึงจุดนั้นแล้วค่ะ
ก็ใกล้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของของการที่จะถึงที่จะเอาไงดี
ค่ะ
ระหว่างที่ ท่าน ประธานว่าที่ประธานวุฒิสมาชิกจะเสนอชื่อ หรือว่าท่านนิวัฒน์ธำรงลุยเลือกตั้งอย่างเงี้ย
อ่า
นะฮะ แต่ว่าที่เราจะคุยกันวันนี้คงไม่คุยเรื่องการเมืองแต่คุยว่าเอ๊ะ
ไม่คุยคือจะอยู่ยังไงท่ามกลาง
เราคนไทยเนี่ยอย่างผมคุณหญิงแล้วคนทั่วไปเนี่ย ผมคิดว่าอันหนึ่งที่จะต้องมีก็คือมี
ค่ะ
แล้วก็ไตร่ตรองมากๆรู้เท่าทัน สถานการณ์บ้านเมือง
ค่ะ
รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง
ค่ะ
อย่างบางวันเนี่ยผมนั่งดูข่าวสารบ้านเมืองเนี่ยกลับไปดูละครมันก็ดูครึ้มๆนะ <laughs> มันทำให้หัวเราะได้ยิ้มได้นะ
<laughs> ไปดูไปดูอย่าลืมฉันดูอะไรก็ว่าไป
เออเห็นคนสวยเห็นคนหล่อเห็นเขาพูดเอออะไรมันก็รู้สึกแต่พอไปดูการเมืองมันตึงเครียดเพราะมันซ้ำไปซ้ำมาอย่างนั้นมันมันวน
อ่า ค่ะค่ะ
บางคนพูดก็วนหาทางออกไม่เจอบางคนพูดก็จะเอาแต่เรื่องที่ตัวเองได้บางคนพูดก็ว่าถ้าไม่ได้อันนี้ผมจะลุยไปอันนั้นอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องเอ๊ะบ้านเมืองเป็นของใครอะจริงๆแล้วบ้านเมืองก็เป็นของเราทุกคนนะแต่สิ่งหนึ่งที่เรามอบหมายให้เขาไปทำงานเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
มันก็มันก็ต้องไปทำหน้าที่กันนะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าคนในสังคมต้องมีคือสติคือถ้ามีสติ
อืม ค่ะ
สติมาเนี่ย ปัญญาเกิดลองนั่งทบทวนตัวเองไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในฝ่ายใดก็ตามทีนะเรากำลังทำอะไรอยู่
ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงคนส่วนใหญ่ของประเทศซึ่งหญิงว่าก็คงจะอยู่กลางๆก็คอยติดตามว่าอะไรเป็นอย่างไรตรงนี้นี่แหละคือคนที่กำลังเครียดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะตกลงจะยังไงนะบ้านเมืองจะไปยังไงมัน
อ่านข่าวสารบ้านเมืองมากๆหาทางออกสังคมไม่ได้ก็เป็นความเครียด
ค่ะ ค่ะ
ดูข่าวสารมากๆก็ความเครียดไปคุยกับคนที่ใจไม่ตรงกันก็
แล้วก็อาจจะเครียด
เพราะว่าเพราะตัวเองนั้น
ไม่ถูกใจ
อาจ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 รู้สึกอยู่ในฝั่งเนี้ย
ค่ะ
รู้สึกว่ามันไปตรงเนี้ยเดี๋ยวไปคุยแล้วเกรงใจเขาก็เครียดประเด็นที่เราจะคุยวันนี้ผมผมคิดว่า เราคงจะต้องมี มีการกำราบตัวเองอะ
อืม
คือจะบอกให้คนอื่นเขาทำเหมือนตัวเองคงไม่ได้แล้วถ้าเจอคนความคิดตรงกันแหมลุยกันไปเมามันอันนี้ก็ว่าไปแต่มันก็มีความเครียดอย่างหนึ่งนะก็คือมันเมามันมากไปด่าคนนั้นคนนี้ไปว่ามันก็เป็นภาษาหยาบคายมันก็เป็นความเครียดส่วนหนึ่งอะแต่ผมคิดว่าหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ คุยกันไปอ่าเป็น อ่า อ่า ค่ะ
คือถ้ากำราบตัวเองได้เนี่ยกิเลสมันมีหลายตัวเนี่ยแต่กิเลสภายในใจคือความรักมากความอคติมากอะไรมากเนี่ยลองกลับมาดูกิเลสตัวเองนิดนึงแล้วค่อยๆถอยถอยถอยออกไปเนี่ยแล้วก็ลองมาดูว่ารักรัก รักคนรอบข้าง
ค่ะ
เอาคนใกล้ชิดก่อนลูก
อ่าฮะ
ครอบครัวญาติพี่น้องมิตรภาพเอาตรงนี้แอเรียตรงนี้รักษาให้ดี
ค่ะ อืม
ทำธุรกิจก็ทำธุรกิจตัวเองให้ดีทำหน้าที่ตัวเองให้ดีตื่นเช้ามาออกกำลังกายไปทำหน้าที่
ค่ะ
ค้าขายกลับบ้านแต่อันนี้ก็ไม่ได้หมายถึงว่า
ไม่สนใจบ้านเมืองอ่าอ่า
เราจะไม่รักชาติอ่าก็ยังสนใจอยู่เมื่อเมื่อเวลาไปเลือกตั้งเราก็ทำหน้าที่ไปคอยดูนะฮะถ้าพรรคการเมืองไหนที่เขาไม่ทำตามนโยบายที่เราเราเราเลือกเข้าไปเราก็ไม่เลือกคราวหน้าอันนี้เป็นกติกาพื้นฐานของประชาธิปไตย
ค่ะ ค่ะ อืม คือปัญหาคือตอนนี้คือยังไม่รู้จะได้เลือกตั้งหรือเปล่า แต่ว่าในในระหว่างนี้หลายๆคนก็มองว่า
จะได้เลือกตั้งหรือเปล่า
เอ๊ะ บ้านเมืองมันก็ของเราเหมือนกันนะมีส่วนเหมือนกันเราจะมีส่วนช่วยในการที่จะรักษาบ้านเมืองของเราให้เกิดความสงบได้อย่างไร
ของเราทุกคน
เดี๋ยวพักครู่หนึ่ง
อ่าได้
คืออะไรที่มันเป็นจุดกึ่งกลางความพอดีระหว่างความรักบ้านเมืองกับการรักษาสมดุลให้กับชีวิตของเราเอง
พูดงี้เดี๋ยวหาว่าพวกโลกสวยอีกอะ
อ่า พักครู่หนึ่งไม่เป็นไร ใครจะหาว่าอะไรไม่เป็นไร เรารู้ว่าจุดยืนเราอยู่ตรงไหน เดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อค่ะ
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามี ซี แอล เอ ที่ทุกท่านรอคอยให้ท่านทดลองขับ หรือจะเป็น เอส แอล เค ซี แอล เอส อี สามร้อย Hybrid หรือรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นก็มีนะคะ
เบนซ์ตู้วีโต้คอนโซลรุ่นใหม่สะดวกสบายกว่ากันเยอะเลยเบนซ์ทองหล่อณวันนี้มีสองแห่งเท่านั้นรามอินทรากมห้า ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า ห้า ห้าและที่ซอยทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
ไก่จ้อซีพีถึงถึงรถถึงเครื่องถึงยี่สิบห้า
พฤษภาคม
นี้ทำไมอ่ะ
ก็ไก่จ้อซีพีเขาลดราคาพิเศษแค่ยี่สิบห้าบาทถึงยี่สิบห้าพฤษภาคมนี้
ที่ไหนนะ
ที่เซเว่นอีเลฟเว่นไง
อ๋อ
ฮัช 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 มิซุมารุให้
นี่เข้ามา
ไปกันดีกว่า งานเลยเราจ่อยเด้
มิสมารุให้
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
ชวายเวิร์ดไส้กรอกชั้นดีจากบูชเชอร์ ที่หอมหนัง กรอบเพราะรมควันอย่างพิถีพิถัน ด้วยสูตรลับเฉพาะของบูชเชอร์ จึงได้ไส้กรอกที่หอม กรอบไม่เหมือนใครเนื้อเต็มคำ
กรอบนะ
กรอบทุกจังหวะความอร่อย ชวายเวิร์ดจากบูชเชอร์ อร่อยเนื้อเนื้อคุณภาพเน้นๆ
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ศึก G-Shock Jet Ski Pro Tour สนามเปิดฤดูกาล สองพันสิบสี่ กับผลงานที่เกินความคาดหมายของเปิ้ลนาครศิลาชัย ติดตามชมวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลาเที่ยงคืน ห้า นาทีเป็นต้นไป
คิดถึงพี่หน่อยนะคอยใจพี่
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
ก่อนบ่ายคลายเครียดช่วงวัยเก๋าขอเกิด ติดตามชมทุกวันศุกร์สนุกมันฮาอย่าพลาดนะครับ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันกับอาจารย์ดรชลวิทย์กันต่ออาจารย์คะเราจะหาความพอดีระหว่างความรักบ้านเมืองของเรากับ คนรักตัวและครอบครัวที่อยากจะให้มันเกิดความสมดุลกันระหว่างทั้งสองสิ่งนี้ได้ยังไงคะอาจารย์
มันมีหลักธรรมของพระพุทธเจ้าหลักธรรมข้อหนึ่งคือ ผมคิดว่านักการเมืองหรือว่าคนทั่วไปควรควรจะควรจะยึดไว้ถ้าเป็นนักการเมืองที่กำลัง กำลังรุนแรงกันอยู่เนี่ยผมคิดว่ามันมีข้อหิริโอตปะ
ค่ะ
แต่คนทั่วไปเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะน่าจะใช้ขันติแล้ว ขันติ ขันติอดทนอะ อดทนต่อทุกๆเรื่องเนี่ย ใส่ความกรุณาเมตตาไป แล้วขันติเนี่ยจะมาคู่กับสุรจะนะ คือความสงบเสงี่ยมจะตามมาถ้าเรามีขันติ ขณะนี้อดทนนะอดทนต่อข่าวสารเมืองอดทนต่อเรื่องธุรกิจอาจจะไม่ไม่เป็นไปตามอย่างที่เราคาดคิดไว้นะโอเคแต่เราก็ยังอยู่ได้ดำรงอยู่ได้กับครอบครัวเรากับสังคมนะฮะแล้วก็สักวันหนึ่งจะดีขึ้น สุรจะความสงบเสงี่ยมจะตามมาอย่างเวลาร้อนเนี่ยเราบ่นเนี่ยโอ้มันไม่สงบเสงี่ยมแต่ถ้าเรามีขันติร้อนก็รู้ว่าร้อนมันก็ร้อนร้อนทุกคนอ่ะนั่งบนรถเมล์ก็ร้อนอ่ะแต่เนี่ยธรรมะเนี่ยเหตุผลตามมาคือสุรจะ สรจักรแปลว่าความสงบเสงี่ยมงั้นผมอยากจะฝากว่าสั้นๆว่าคนไทยในสังคมขณะนี้เนี่ยต้องมีความอดทนทางใจอดทนต่อคำพูดที่ไม่ดีอดทนต่ออ่านข่าวทุกวันที่มันหาทางออกไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
อดีตเนี่ยปัจจุบันอนาคตเนี่ยเขาบอกไว้นานแล้วอดีตเนี่ยมันมันต้องมันต้องเป็นศูนย์
ค่ะ ค่ะ
อนาคตก็เป็นศูนย์แต่ปัจจุบันเนี่ยมันต้องอยู่เป็นร้อยงั้นต้องอยู่กับตัวตน
ค่ะ
คุยกับใครก็รู้ว่าจะกำลังคุยอยู่มีสติอยู่คุยอยู่นะฮะรู้ว่าคุยอะไรไปคนนี้มาแนวนี้เราเราก็ถอยๆถ้าเกิดมันไม่ตรงใจเรานะฮะ
ค่ะ อืม
หรือข่มใจในบางครั้งแต่ไม่ได้ไปเก็บกดนะฮะเก็บกดมันทำให้เกิดความตึงเครียดความดันขึ้นอีกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เออน่ะน่ะใช่ค่ะ
มันมันก็ไม่ดีนะฮะคือปล่อยวางบ้างและผมคิดว่าในเวลานี้พฤษภาปีหน้าเนี่ยบ้านเมืองเราก็จะถึง
จะดีขึ้น
ถึง
หรือไงคะ
ไม่ใช่ถึงการประวัติศาสตร์น่าจะดีขึ้น
อาจจะดีขึ้น
มันไม่มีอยู่อย่างนี้ไปตลอดไปหรอกครับอันนี้เป็นบทเรียนอันหนึ่งนะที่ผมรู้สึกดีก็คือว่าบทเรียนว่าเอาละเราจะได้รู้กันไปว่าจากนี้ไปเนี่ยประชาธิปไตยบ้านเราจะไปทิศทางไหนอะไรยังไงทำให้เราเราบอกว่าคนคนถ้ามองในแง่ดีนะ
ค่ะ
ตอนนี้คนไทยเนี่ยสยามประเทศเนี่ยสนใจเรื่องหลักประชาธิปไตยคุยกันเรื่องนี้มากขึ้น
ค่ะค่ะ
นะฮะจะปฏิรูปก็ดีไม่เอาคนโกงก็ดีเลือกตั้งไม่เลือกตั้งก่อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ให้คนได้ปัญญา
ค่ะ ค่ะ อืม ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในการที่จะทำให้การเมืองเราดีขึ้นสังคมเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
อ่า ใช่ แต่ทั้งหมดต้องรู้เท่าทันนะฮะไม่ได้ไปเครียดตามโอ้โหจนกระทั่งว่าอ่านข่าวเครียดไปไหนมาไหนเครียดเจอกันก็เครียดนะฮะแล้วคุยในเรื่องที่ตัวเองไม่ชอบก็โทษนะกลด่ากันไปมันก็เป็นภาษาที่ไม่ดีทีวีทุกช่องที่แยกฝ่ายแล้วเนี่ยเห็นไหมดูภาษาแต่ละภาษาเนี่ยบางทีเราฟังบนเวทีเราฟังไม่ได้นะฮะกลับไปดูละครในมาหวนแล้วก็ฟังธรรมะ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ก่อนนอนอ่านหนังสือดีๆ
ค่ะ
คุยกับคนในครอบครัวมีความสุข
อืมก็ต้องแปลว่าอยู่ที่วิธีที่เราจะเราจะเลือก เราอยากอยู่อย่างสงบ
ใช่
อยากมีความสุข เราก็ต้องเลือกเสพสิ่งที่ดี
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมคะเลือกดูสิ่งที่ดี เลือกฟังสิ่งที่ดีเลือก
ถูกต้อง
เลือกคุยสิ่งที่ดีด้วย
รักรักคนที่เรารัก นะมีความสุขอยู่กับคนที่เรารัก
ค่ะ
ลูกครอบครัวคนญาติมิตร
ค่ะ
นะฮะ สิ่งแวดล้อมดีๆนะฮะมีโอกาสทานอาหารที่มีความอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่า
ค่ะ
ให้มันสมดุลกับชีวิตอ่ะผมเคยพูดในรายการคุณหญิงเช่นกันว่าครอบครัวนะสุขภาพนะสังคมนะการงานนะถ้ามันสี่ส่วนเนี้ยสมดุลยภาพนะทุกอย่างดีหมดแหละ
อืม ค่ะ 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 เพราะฉะนั้นตอนนี้เราบางทีเราอาจจะลืมๆไป มัวแต่มาเครียดกับการเมือง เครียดกับเขาทะเลาะกัน
ใช่
เขาด่ากัน เขาหาทางออกแล้วมันได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ย เราก็อาจจะลืมมองตรงนี้ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยดึงสติกลับมามองตรงนี้ใช่ไหมคะ
รักษาตัวให้ดีผมมาเยี่ยมคนป่วยไม่สบายเป็นโรคที่มันรักษาจะไม่ได้เนี่ยผมก็คิดว่าช่วงหนึ่งแกก็เครียดนะฮะแต่ว่าความความเครียดเนี่ยมันเป็นบ่อกเกิดแห่งทุกข์ภัยแล้วมันหมด
ค่ะค่ะ ใช่ใช่
เอาว่าความปวดหัวความไม่สบายมันก็เกิดจากความเครียดเนี่ย
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้น
หมอหลายคนก็บอก
นะวางได้ก็วางซะก่อนนะ
ปล่อยระวัง
ปล่อยแล้ววาง <laughs> อ่ะเป็นสิ่งสำคัญ
นะฮะ บ้านเมืองของทุกคน
ช่วยคิดช่วยทำอยากจะให้ทุกคนมีความสงบกับสถานการณ์ตึงเครียดในขณะนี้เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้ก็คงจะยิ่งร้อนแรงก็ไปใหญ่นะคะ อยากให้ทุกคนใจเย็นๆ แล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกก็มีขันติธรรมมากๆสติแล้วก็มีขันติมีหลายๆติเข้าไว้นะคะ
สตินะ
ก็จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ชลวิทย์มากๆนะคะ
ยินดีครับ
ที่ให้สติแล้วก็ให้ความให้ข้อคิดกับเราในเช้าๆแบบนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันแล้วกลับไปที่สถานี วันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ ใครเคยเสียงแหบบ้างคะ และวิธีการป้องกันการเกิดอาการเสียงแหบมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ สาเหตุของเสียงแหบเกิดจากการที่สายเสียงซ้ายและขวาขยับมาไม่ชิดกัน หรือชิดกันแต่ตัวสายเสียงเกิดบวมทำให้เกิดเสียงแหบ มีสาเหตุมากมาย และสามารถหายได้เองในระยะเวลาที่ไม่นานค่ะ ส่วนการป้องกันและการดูแลตัวเองเมื่อมีเสียงแหบ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการใช้เสียงดัง พักการใช้เสียงหรือใช้เสียงนานเกินไป หลีกเลี่ยงการพูดหรือร้องเพลงขณะเสียงแหบ สอง หยุดสูบบุหรี่และการได้รับควันบุหรี่ สาม หลีกเลี่ยงสุรากาแฟ สี่ ดื่มน้ำวันละ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตร ห้า หลีกเลี่ยงอาหารเผ็ด อาหารรสจัด และสุดท้ายควรปรึกษาแพทย์เพื่อฝึกฝนการพูดนะคะ ใครอยากมีเสียงไพเราะ ต้องป้องกันกล่องเสียงตามที่เด็กคิดเด็กทำแนะนำไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กำลังเรียกเต้พอดีเลย <laughs> เชิญค่ะต่างประเทศต่อเลยค่ะทั้งเต้ทั้งเอมค่ะ